ที่เข้าไปป่าสันเสียเนติตาเอวังลุงชอบตอนนี้
โอเค
สวรรค์
สบายดีพี่น้อง
ที่ไว้ ลงนั่นละนาจันทาย
บ้านศรีสว่างใต้พี่น้อง เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต
เอ
เทศน์พระเวสสันดร
เพิ่นเทศน์พระเวสสันดรอยู่
งานบุญผะเหวด
งานบุญผะเหวดพี่น้อง เด้ๆๆช้างนี่
สาธุอันนี้ก็จบลงไป พระอาจารย์แหล่งแดนสวรรค์ มันได้เทศกันที่แปดศิวากันกุมมารก็ได้จบลงไปแล้ว
เออยกยอดช่อฟ้าเด้เนาะปีที่แล้วนี่เนาะ เตรียมมายกกันนะ สอง สี่ หก แปด เก้า เออ เก้าคือกันอันนี้ก็ได้
ต่อไปขออนุญาตอ่าน
เจ้าเฮ็ดนำหลังแม่นบ่วัดเนาะ
ออกตนญาติโยมที่ได้มาบูชาการ
เฮ็ดนำหลัง
ถือว่า
เทศในมื้อนี้ ก็มีไม่ออกเจ็ด
บ่แม่นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ่
ได้บูชาการเทศ
แปดสิบเก้าสิบ
หนึ่ง ร้อยบาท
เฮ้ย
เป็นกันก็จะจบกันที่สิบสอง
ต่อลงมานี่นะ นี่นะช่อนี่นะ มันงามเด้นี่
กันที่สิบสองสักกันติ
เห็นอยู่
ต่อมาก็มีไม่ออกแหวนได้
ทรงนะ
แต่คงบ่ได้มองมันโพดนะ
มีจตุปัจจัยอีกหนึ่งร้อยบาท
แนมไปนี่มัน
อืม
ได้บูชาการเทศกันที่
ค่อยลง
มันสูงโพดศาลาวัดบ้านเรานะ
สามชื่อว่าสักกันติ
อันนี้แหละพอดีงามนี่
ท่านพระดอนถ้ำเดือดสักดอน
สูงแต่มันเต็มเส้
สองชั้นพอดี
เจ้า ห้องเงาเงานางนาคนาทีทั้งสาลีกันหาลูกอ่อนนี่จากความเกิดนคร
อันนี้ก็สิเป็นศาลาหลังเก่าพี่น้อง แต่ต่อไปสิบ่มีให้เบิ่งแล้ว
ภาคนครเก่าในประเทศเป็นยอดเทพข้ามสั่งมงคล
อันนี้เอิ้นว่าศาลาในตำนานอันนี้นะ
เจ้าเป็นบุญสาที่ลงมาพ่อหอดป่า
เขาเจ้าสิม้างออกบ่เนาะหรือแนวใดเนาะ
มากแล้ว
พร่ำแหลตามหลัง
ก็อาจสิเฮ็ด
พอยาง
เสียดายเดะ
ซิมเฮ็ดหยังอันนี้มันแล้ว
ทางรถทางมาเจ้าบัวสาเทถอดทานไป อินทาไทยเห็นใจพายโพดทางรถแล้วกว้างพร้อมแหลนไป
เสียดาย
พ่อเขาได้มีท่ามาขอต่อพระนอเนื้อข้างเกียงบวรใหญ่
ความคงเดิม สิบ่มีให้เห็นแหละพี่น้องเอ้ย
ไผหากได้บูชากันดังกล่าวแม่นสิเคลื่อนขาดของสีอุ้มสู่
ศาลาวัดบ้านเราก็สิม้างคือกัน สิรื้อออก
สีอุ้มซอยสู่ ลำดับต่อไป จะสืบต่อในการฟัง
เราก็มีเกียรติเนาะมื้อนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ
เทศพระเวท เวสสันดรสาดกของพวกเรา
สิพากันมาส่งซอง
ก็ถือว่าปีนี้ บุญหลายสายยาว
มีเกียรติมากเลยเอ้า
ยอดเกียรติ
<laughs> มีเกียรติ
บ้าน
มีเกียรติ
บุญพระเวทบ้านศรีสวรรค์ใต้ มีแต่นักเทศ
ถูกบัตรเชิญพี่น้องเอ้ยพากันมาส่งบัตรเชิญ
เป็นเจ็ดนักเทศเสียงทอง เนาะลำดับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์
บุญผะเหวด ปีที่สองปีนี้
พระอาจารย์ทองจริงเติมประเสริฐ
ปีแล้วนี่ก็บุญผะเหวดคือกันแต่ว่าเราอยู่ไทย
กรรมาธิการศึกษาสงฆ์ศูนย์กลางคณะกร กรรมาธิการศึกษาสงฆ์นครหลวง
แม่นบ่
ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมตอนต้นสูงสีทางเหนือ
ทางอยู่ไทยหรืออยู่ไสวะ
รองเจ้าอธิการวัดศรีเหนือเพิ่นจะได้ขึ้น
ทางอยู่ไทยอยู่ไสวะที่แรกนี่
เทศ มาที่กัน
นี่นะเฮ้ย
ไทยแล้ว
ที่หนึ่ง
เฮ้ยทรงมันออกมางามได
มาที่กันที่หนึ่งได้แก่วัดเป็นสองกัน
ทางขึ้นสามทางแม่นบ่
กันที่สองสืบไปฟังมาที่
ทางนั้น ทางนั้นแล้วก็ทางหน้า
คือ กันมาที่ จะได้ฟัง จากพระอาจารย์ทองติเติมประเสริฐ
พอดีงาม ศาลาวัดเขาเจ้า
พร้อมกันนี้นางมาที่โศกเศร้าอุปโยคอตั้งตอบถูก
บ่ใหญ่
เด็กน้อย
นาง พอบ่เห็นลูกหน่อยสองอ่อนบุตตาคือสาลีกันยา
เขาจูด
จูดบั้งข้าวโพกเดี๋ยวมันสิเฮ็ดมือสู
ที่ท่านไปแล้ว กาลยาแก้วโสหาและไอหำทับบัว
เด็กน้อย
ท้าเผาปูพัวแก้วกบจานั่งบัวป่าเบิกบัวเสวหา
ก็คือนานมาแท้วะ
พอเห็นสองบุตตาอ่อนมือไกวกันโคงย่านแทนสลบลงลงทา
อันนี้ก็น้ำเต้าปูปลาพี่น้องเอ้ย
งดออกหน่อย
จะมีทุกงานนั่นแหละค่ะ
งด กลางคืน ข้าวเมื่อมูแล้วสองอ่อนคงคงกษัตริย์
แน่ นั่งไปนั่งมาฮอดโต๊ะแล้วเด้อบัดนี้ เด้น่ะน้ำแข็งมาส่งน่ะ มาพอดีน้ำแข็งก็ได้ ศาลาวัดบ้านเขาเจ้าพอดีงามเลยพี่น้องเอ้ย บัดทาสีทาหยังออกมานี่คือสิงาม ออกแบบมาสวยมาก บุญผะเหวด คือสิบ่ได้มาแห่นำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าร้อนซะเหลือเกิน บ่ไหว มันอันน่ะ ร้อนหลายก็ไมเกรนสิขึ้น แค่นี้นะเจ้เขาว่า ก็ไม่ใช่
โอ้ย นอ จบลงไปวันที่กันที่เสาธุ เป็นจังได๋ไม่ออกม่วนบ่
มาแต่เช้าพูด
เออ เป็นได้หยังได้
กินอิ่มเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ตอบบ่เป็นตามีแฮง
ที่ก็จะเก็ตนะนั่งตัวมันมีห่มม่วงที่
อ่า กันอัฐิก็ถือว่าจบลงไป
แต่มันมีห่ม
ทานพอออกหลัก บ้านศรีวิไล พร้อมด้วยทีมงานโดยมีรายชื่อมีทั้ง พ่อออกหลักกี่บ้านศรีวิไลศรัทธาน้ำใจเลี้ยงซาวลิตรกาแฟขนมซาวลิตร ของหวานรวมกันสิบห้าแพ็ครวมกันสิบห้าแพ็ค น้ำหวานข้าวนม รวมกันสองแพ็คพร้อมด้วยศรัทธาองค์ทานแม่ออกสีแม่ออก แม่ออกรอบบ้านสีสว่าง ได้มีศรัทธาองค์ทานข้าวจีจำนวนสามร้อยก้อน ศรัทธาข้าวจีสามร้อยก้อนข้าวนม ข้าวนมรวมทั้งหมดห้าแพ็ค อันนี้ตัวหนังสือเด็กจักสิเป็นหยังอ่านบ่ออก แม่ออกตา บ้านนาห้อยปังได้มีศรัทธา
ตอนนี้เพิ่นก้าวเว้า
โดยขอบใจหลายๆ
ดูละเอียดเหมาะสมพวกคนฟังสนอหัว หัวยินสะอ่อนโอ ตอนนี้โจบอนวันมาเทกันไว้สากร สากะบันดวงวันในฟังคาสิว่าไป
ง่วงนอน
นะ สี่สิบสามเพิ่นบอกไว้ในหมวดพระคาถา ศาสดาเทพสอนว่าบ่มีทางอ่านเป็นบทเรียนคนเฒ่าสาระการกายแก่
เสาเนี่ยก็จะเอาต่อเด้เนาะ
อย่าสิฟ้าเดือดร้อนในฟังเรื่องต่อเติมเด้อโยมเด้อ
ต่อกันเนี่ย ต่อก็จะถอกันเลยก็จะต่อต่อต่อกันแล้วก็ต่อปูนลงกลาง
สาวเซินเมื่อบานสุขสำราญเด้อ
ง่วงนอน ง่วงนอนก็ขึ้นมานอน
สารของเมืองสุมไพร ขอสองนั้นขอให้ใจผู้ข้าประสงค์ตั้งมาต่อ
ก็ลวงนี้
เข้าบ้าน
นะ ยามเมื่อกับเต่าบ้านได้จับใจ ทำบุญเพื่อเป็นทุนภายลา
เนี่ยผมไปส่งตามพ่อบ้านเขาก็ได้เลยนะ
สา ยมาภายนา ขอสามนั้นขอให้มีใจด้วย
นำพ่อบ้านเขาก็ไปส่งผม
เด้หมองเจ้านั่ง
ท่านละยาอย่าคิดทางอาศีลธรรมอย่าได้มางมันหายดอกโอกา
นี่นี่ส่งอยู่พี่
นะ ขอ
ส่งอยู่นี่
สีนั้นขอให้เธอรักงาม พระสิ่งเงินทองงามค่ายอเดือดอก
สาธุ
ทานยังมีพองขอหางานมาข้าได้อยู่สาของราชสมบัติ มีใจ เมื่อเพื่อเทศกำให้ คนทั้งหลายมาน้อมปารมีหุ่มที่อย่ามี เขินขัดคออุดมด้วยวสุยัง นะขอ โหการขอให้บุตรตาข้าโอรสสาทั้งครัว ขอให้ได้สืบสร้างเมืองบานก็อยู่ดี
ส่องเบิ่งสร้างก่อน
นะขอเจตานยามข้ากับบุรีให้ ฝนห้วยห้ามแทนขอให้ฝนห้าแก้วล่างเก ฝนไฟ สิ่งบดีว่านั้นให้ปัดไปลงทะเลยาได้ยังคงข้างสิ่งบดีเน่าข้างขอแบบนั้นขอ ข้าดับสิว่าให้สู่ดาวดิ่งฟ้าอย่าได้มาเน่าข้างกลางดอนทั่ว ขมอนเน่าอยู่ยอดแท้แท้วิมานแก้วว่าแสงดาว
มึงสิมาพรบ่อีน้อย
ท่านพระอินทร์ฟังเปล่าประท่านราชอวยพรขอให้ท่านจง
ทำบุญแล้วก็มาหาเงินนี่มามา
ใจ
ตามแม่ลูกนะ
จึงแดงยังฟ้า
ลุยสู
ประดิ่งบ่เคยกลัว สะนิ่งอยู่บ่แล้วแนวเชื่อมาทน นะ คราวนี้องค์พระเวทไทยพญาใหญ่ ฤทธิ์ไทยมีพระไทยดี หากเอาคนแก้วเกิด
ทำบุญแล้วก็มาหาเงินนี่
เกิดมีใจ
อยู่ม่วงคุณ
แผ่ว ได้ใส่สูง
เอาตัวนั้นบ่ไฮโล
กระเบื้อ
เออ
งแม่ ถึง
นี่นะนี่
กะบังบังอาจ
อืม
ยอติทานไว้ก่อน
ใครวะ
ติดตามประกาศา บ่หา
ออกแบบดีอะไร
พระวัน
มึงดูบันไดทางขึ้นก็แบบ
สีอวยล
ใหญ่เนาะ
งแล้วละนา
ใคร เออโอ้
สวนไหม
โอ้ยมึงคือบ่ขึ้นไปนั่งฟังผู้บ่ ก็ขึ้นไปกว่า กูผู้กูผู้บาปนะนี่กูฟังแล้วกูก็บ่เข้าใจ อืม
ไปแจกสังกะบังเด้อ
อืม
สังกะบังไปแจกพระเวทกระทั่งเมียแหละบาท ท่านนั่งหน้าที่ ท่านนั่งหน้าที่แล้วก็จะได้เดินทาง
เออมันน่ารูปดังนะ
ครับก็อนุญาตกันไล่สื่อผ่านไล่สื่อไล่นามเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ในงานบุญพระเวทบุญประจำปีใหม่ที่สว่างของพวก
ส่งซองส่ง หยังเรียบร้อยแล้วก็สิพากันกลับแล้วเด้พี่น้องบัดนี้
ปีนี้ ก็มีทั้งศรัทธาต้นบารมีอาจารย์แก้วทองทิพย์เสริมประเสริฐของเจ้าที่
มันร้อนซะเหลือเกิน มื้อแลงประมาณบ่ายโมงพู้นแหละ
ก็มีศรัทธา
เขาเจ้าก็สิออกไปเชิญนำผะเหวด
พัฒนาเป็นเจ้าภาพต้นบารมีใหญ่
เชิญผะเหวดแล้วก็แห่ผะเหวดเข้ามา
ลงภาพปัจจัยสองล้านบาทสองล้าน สองล้านกีบสาธุสองล้านกีบ
สองล้านกีบเด้อบ่แม่นสองล้านบาท <laughs> กันกันระดับสองล้านบาทนี่ห่วย
สองล้านเด้อ สองล้านกีบสา
ลาดยางมาได้นี่แถวนี้นะ
ธุ ขอพร
ซุบ่เมื่อบ่ซุ
ขอว่ามี
สิหาเงินก่อนบ่
ศรัทธา
เออ
จากประเทศลาว
จากลาโบเราเพิ่นก็ได้มีปัจจุปัจจัย
จาก ยู เอส เอ
เนาะมาต่อยอดต่อรอง
ได้มีศรัทธา
อาซอยสร้างสร้างพัฒนา
โมทนาถวาย
เนาะในวัดวารามของเฮา
เพื่อวัตถุปัจจัยมาจัดงาน
ก็มีปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกี
บุญในวันนี้รวมมูลค่าปัจจัย
บห้าสิบพันกีบ
เทศ จำนวนปัจจัยสามหมื่นบาทสาม
ดอกประสาธุตัวตัวตาเป็นเรื่องเด้อ
บาท พร้อมด้วย
ใจตกหูต่อคน
ในราคา อีกสิบเก้าล้านห้าแสนกีบสาธุ
แดด
สาธุ กับนำสู้อยู่ดีมีแห้ง ขอบเพียงกันนั่งเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพ ศรัทธาเครื่องเสียงเครื่องเสียงที่เราได้ยินในขณะนี้
เอา เอาติ๊บข้าวก็ขาย
เจ้าภาพ
ขายหยังแหน่นี่นะ
จะซื้อมาถวาย ไว้ที่วัด วัดธรรม
อือแดดเด้
วัดศรีสวัสดิ์
ตูบเพิ่นเองบ่นี่นะ
เอาก็มาใส่ในงานบุญพระเวทรวมมูลค่าปัจจัยแปดล้านห้าแสนกีบสาธุพร้อมด้วยดอกไฟโซลาร์เซลล์จำนวนสองดอกดอกละล้านรวมมูลค่าปัจจัยสองล้านกีบ
ยกมาเบิดบ้านเลยเนาะ อีขำ
สาธุ
ตาหนาวมึง
สู้อยู่ดีมีแห้ง ปลอดภัย
ขำ
ขาดเรื่อง
มึงเห็นหยังเดี๋ยวนี้
ความคิดไปประเสริฐ เจ้าภาพเพิ่นกำลังเพิ่นเพิ่นกำลังรวมมูลค่าปัจจัยสี่ล้าน
แดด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 
สองดอกรวมมูลค่าปัจจัยสองล้านกีบ
เมีย